นี่นะครับเนี่ยเลี้ยงเป็ดอยู่ดีๆมีอาชีพแต่ว่าโอ้โหได้ไปเสพยาบ้าเข้าไปที่10 เม็ด พอกิน10 เม็ดปั๊บมันก็หลอนสิฮะ
อืม
นี่หลอนไปทำร้ายยาย
ค่ะ
ยายวัย70 ปีเนี่ยถูกทำร้ายเนี่ยโอ้โหเนี่ยสงสารยายมากเลย นี่นะครับเมื่อวานนี้นี่สภาพของคุณยายนะเมื่อวานนี้ทางตำรวจเนี่ยตำรวจภูธรโรงพักรำมะสักอำเภอโพธิ์ทองอ่างทองเนี่ยได้รับแจ้งเหตุนะบอกว่ามีลูกบ้านคือผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีลูกบ้านก็คือนางประเชิญภูลสวัสดิ์อายุ70 ปีถูกคนร้ายซึ่งเป็นคนเลี้ยงเป็ดในพื้นที่เนี่ยบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายจนกระทั่งคุณยายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะถูกทำร้ายร่างกายในบ้านของคุณยายเลยนี่เขาก็รีบไปยังจุดเกิดเหตุนะครับไปสกัดไปจับกุมผู้ก่อเหตุนะฮะซึ่งผู้ก่อเหตุเองก็พยายามหลบหนีนะหลบหนีออกจากหมู่ที่3ตำบลยางซ้ายนะครับระยะทางกว่า2 กิโลแต่ก็หนีไปไม่รอดฮะถูกจับได้คาถนนนี่แหละนะครับ ทราบชื่อคือนายพรมงคลสุจริตพรแม่ชื่อดีมากเลยพรมงคลนามสกุลก็ดีฮะสุจริตพรแต่ว่ามาเสพยาบ้าและก็ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะครับเจ้าตัวเนี่ยอายุ34 ปีอยู่ในสภาพเนี่ยตอนแรกก็เมายาอย่างหนักพูดจาวกไปวนมาสับสนอยู่แต่ว่าให้การรับสารภาพบอกว่าเนี่ยก่อนเกิดเหตุได้เสพเข้าไปกินเข้าไปเนี่ย10 เม็ดว่าอย่างนั้น จากการสอบถามป้าเอ็นนะฮะอายุ60 ปีญาติของผู้บาดเจ็บนะฮะซึ่งป้าเอ็นก็เล่าด้วยอาการตกใจอยู่บอกว่าเนี่ยเธอนั่นแหละเป็นผู้ไปเจอคุณยายประเชิญเป็นคนแรกในช่วงเช้าและก็พบว่าคุณยายเนี่ยอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัสมากเลยสอบถามได้ความว่าถูกชายคนเลี้ยงเป็ดบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายและเขาพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศยายด้วยนะครับแต่คุณยายก็ได้พยายามต่อสู้ขัดขืนและก็ถูกคนร้ายใช้ท่อนไม้ทุบตียายเนี่ยหลายครั้งจนกระทั่งยายเนี่ยอายุมากแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเลยเจ็บหนักเลยก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไปหลังเกิดเหตุคุณยายก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ลุกเองก็ไม่ได้โชคดีที่เธอแวะไปหาพอดีในช่วงเช้าไปเจอปั๊บก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านแจ้งทราบปั๊บก็ไปแจ้งตำรวจมาระงับเหตุไปติดตามคนร้ายเอาไว้ได้แล้วก็ได้ประสานนะครับให้หน่วยกู้ภัยมาช่วยนำคุณยายในส่งโรงพยาบาลนะครับน่าเป็นห่วงก็คือว่าคุณยายอาจจะมีภาวะเลือดออกในสมองนะก็ถือว่าในสาหัสมากเบื้องต้นเอาตำรวจได้คุมตัวผู้ชายคนนี้ดูหน้าดูสภาพหน้านี่นะฮะนายพรมงคลเนี่ยนะครับไปยังโรงพักและก็ทำการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดและก็ส่งตัวนะไปที่โรงพยาบาลตรวจสอบนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีผลตรวจออกมานะครับมีสารเสพติดต่างๆที่ว่านี้ก็จะถูกจัดการตามกฎหมายกันต่อไป